เดือนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเปิดภาพมากะเห็นเดือนกับดาวพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนากันสองผัวเมียมื้อนี้เถียงนาน้อยน้องเนยน้องหลีกะเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปนอนบ้านมื้อนี้จะออกมานอนน้ำอ้าวตามใจแม่น้ำกับบ่ได้คัดเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองผัวเมียแน่รถก็ลืมเอาเขาซ้ำขโมยขโจรแห่งกะลายบ่เป็นหยังดอกนี่ตัวช่วยเฮาตัวเฝ้าให้เฮาได้พี่น้อง นั่นก็คือเจ้าปุ้ยกับดีโดดีโดนะเฮาอยู่แต่ช่วงกลางคืนมาน่ะบ่ค่อยอยากเฮาเขาย่างผ่านกับบ่เฮาเอ้าวะมันนอนมันก็นอนคือกันเนาะเถียงนาหน่อยมืดค่ำเลยขึ้นมาเบิ่งทางเถียงนี่ผู้เผาหัวคันไดกันพี่น้องเลยนี่สบายดีเจ้าดีโดดาวเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะตำปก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 เลยพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่พงเขาคนนี้
ฟังแสบเด้อใช้ไข่มังกรเขาเด้ <laughs> ซื้อมาก็ต้องกินก่อนมันสิออกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าสามีเขาบอกนั่นแหละ
เขาบอกกินแล้วเนาะ
เพราะมันสีข้าวเลย
แต่ก็กินซื้อมากินก็กิน
เขางดกินแล้วสามี
เด้พี่น้องป้าเธอหน่วยใหญ่ดิป๊อดกินหน่อยหน่อย
สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ป้าแจ่วพี่น้องเลยหอมขนาดเลยปลาเฮากับไหมแน่พอปิ้งกันแต่เว้นนะกินกับตำหุ่งนะมันบ่ทันสุกก็เลยมาปิ้งใหม่อีกปิ้งหลายเถื่อปิ้งกันกามาจับพี่น้องกินข้าวแรงกันสองคน
ข้าวแรงไปหน่อย
พี่น้องไปสิบสุกข้างในมัน
สบายดีนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวแรงนำกันเด้อว่าสุขสุขคน
ข้าวแรงสองคนพี่น้อง
มื่อนี้ก็สีเงาแน่จักหน่อยไปยืมหน่อยเดี๋ยวสิถูกลงเบิ่ง
ถูกใช้กระถูกแล้วนะมันสิยากอีกก็คือไข่ไก่
มันสิบ่จวกบอกยังเป็นน้ำนะ
บ่เป็นก็คือกับไข่ไก่เท่านี้แหละ
อันเดียวกันบ่ข้อยก็บ่เคยเห็น
จวกขี้เกียจไง
เดี๋ยวมันบ่สุกนะ อุ้ยไข่งามขนาดเลย
บ่สุกก็ได้ไข่สดๆเก็บมาแต่ อันนั้นมันต้มเขาเรียกว่าสุกแล้ว
ทำไปขัดเย็นเนาะ ปาดไข่นะเราขาวงามมาดิ อือหือ
เขาให้กินช่วง5-6 เดือน
เนาะ
อันนี้ต้นสิออกอะ
ไข่หามันกับบ่ไข่เฮ้ยช่วงเฮ็ดอะไรล่ะ กินยันลังเอาบ่ โอ้ยความงาม ขาวงามแฮง ก็ยันว่ามันถึงอะไร กินมันหากระไข่เลย เปลือกมันหนาเติบเลยพี่น้องเลย ว้าว
หน่วย20,000 30 กว่าบาท
30 กว่าบาทนี่ บอกมาก็ยังงามคือเก่า กินกัน เป็นข้างในมันเนาะ เดี๋ยว ข้าวอีกวะเนาะ ดมเลย
กินทั้งกระดมเป็นดมเลย กระดมยาน่ะบ่เป็นยาเลย แล้วหมักดมอันยาก็คือกัน ฉะนั้นเขาจะถือเป็นยาเป็นหยังเขาจะบ่ให้ดมมันสิระเหย เป็นเข็ดของมันอยู่แล้ว
แล้วผมว่ามันข้าวมันไหนข้าวร้าย
โอ้ยมันเรียกไข่ไก่
อืม คล้ายๆคือไข่ไก่บ้านเฮานี่นะบ่แม่นไข่ไก่พันธุ์นะ ไข่ไก่ลาดเนี่ย
ห่านมันก็บ่แม่นห่านพันธุ์ห่านบ้านเฮา
อืม
ก็เป็นคือบ้านเฮาคือมันโตผู้ผสมมันมันจะเป็นไข่ออกมาถ้าไปผ่ามันก็เป็นโต
ห่านตัวอันนี้เลยเข้าโรงแรมหรือมาจากแบบนั้นมาจาก กินมาเยอะก็อิ่มแล้วค่ะ
เบิดบ่ อืม
อืม
เลี้ยงห่านนะต้องเลี้ยงม้าก็ได้ก็เลี้ยงห่านนะ ช่วงเก่งกลางคืนก็ไผมาบ่ได้ เปีกปักเปีกปักอยู่
เพิ่งเคยกินไข่ห่านครั้งแรก ก็บ่แตกต่างกันหยังกับไข่ไก่ นึกว่ามันจะออกคนแบบคล้ายๆไข่นกกระทานะ
ชนิดเดียวกันแหละกับพวกไก่พวกหยัง มันก็สายพันธุ์เดียวกัน แต่มันตัวใหญ่ซื่
อ กินบ่
กินแล้ว
ขาวมากเลยเนาะ
เขาจะได้ลูกขาว เขาให้กินไข่ห่าน ลูกงาม ห่านน่ะมักไข่ตอนลูกสิออกล่ะ ก็งามยังบ่ทันแล้วเฮ้ย
ทอดกินไม่เห็นมันก็คือไข่ไก่อยู่บ่เนาะ
เดียวกันนั่นแหละ หน่วยเดียวมันส่ำไข่ไก่สองสามหน่วย
ส่ำไข่ไก่สามหน่วย มันข่อยกินใหญ่เลย มีหน่วยน้อยหนึ่ง ข่อยกินมัน ไข่แดงมันหลายๆเลยล่ะ ไข่แดงมันมีธาตุเหล็กบ่ ธาตุหยัง
พี่ก็
มันมีหลายชั้นอยู่เด้ ชั้นหนึ่ง มันก็สิเพาะเหิงเนาะ ส่ำเป็ดบ่จัก หรือกว่าเป็ดอีกเนาะ
เดือนปลาย หากินพุ้นอะ
ถามว่ามักกินไข่บ่ บ่เนาะ
ถ้าว่าต้มกินบ่ ต้มแต่บ่เบิด
ถามว่ากินบ่ บ่ มันกินกัน แล้วไปท้องมามีอยู่บ่ ฮอด 15 หน่วยอยู่บ่
ว่า 10 หน่วยก็เบิดแล้วนะ
แต่แรกให้บ่กินหยังเลยเนาะ 3 เดือน 4 เดือนแรก นมก็ได้กินช่วงอันนมอินทผลัมอันนี้
ไอ้หมอไอ้มันมันเห็นกับไก่ คือเบิดพอกล่องฮะ สองเดียว
กล่องเดียว กินก็ออก
เบิดกินได้กล่องฮะ กินก็ออกเบิด
บ่เขากินอันนั้นนะ ลูกเขาแข็งแฮงแข็งแฮงเลย 2 เดือนมันแข็งแล้ว เฮ้ย นี่แหละ กินไข่บ่ลูก
สิออกเดือนธันวาบ่
โอ้ มันคือสิอยู่ฮอด 10 เดือน
บ่ 10 แล้ว ธันวาก็เดือนที่ 1 ที่ 2 ออกธันวาก็ท้าวธันวาโลดแล้ว บ่ได้ปากนะ ไปก็รอ รอ ออกช้า ลูกเขาเจ้าท้องนำหลังเขาออกบ่ล่ะ ลูกเขาเจ้า
คนที่ฮู้จักกันนั่นนะพี่น้อง เขาเจ้าท้องนำหลังอะ
เอาไปมาคุณหนูสิออกก่อนเจ้าอีก
เอาละ
แม่นลูกเกิดไวนะ ปานนี้ได้ยกแล้วเสาเฮือนนะ
ใช่ไหม
นั่นแหละ ยังไม่ไข่เหลือง
ข้าว ข้าวแห้งไข่เหลือง ลูกค้ายังบ่ข้าวทำ กินแบบนี้ดีละ
แล้วส่ำนี้เขาบ่ให้กินแล้ว พวกไข่พวกหยังนี่คือหยุดแล้ว เพราะมันสิคาวเด้ กินแต่น้ำมะพร้าวอย่างเดียว ของมันของหยังก็คือหยุดแล้ว ของมันของหยังก็คือหยุดบำรุงแล้ว ลูกนะ หากโตใหญ่คลอดยากอีก
มันหลายๆโลแล้วจ้ะ
เพราะว่ากูขึ้น 58 แล้วว่าปัน
อ๋อมันจะคอยวันที่ 27 28
โอ้ยบ่ได้นอนเลยครับ
โอ้ยหนุ่มว่ะ ก็มันพาคลอดนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮิงแล้ว ไม่มาเฮิงแล้ว เดี๋ยวจะสิคลอดเองได้ยังบอกละ แต่ก็สู้ๆ หั่นแหละเนาะพี่น้อง เอาจริงๆก็ยากนะ คิดไปแล้วนะ <laughs> นั่งอุกผู้เดียวนะ อยากเฮ็ดอะไรวะ นั่งจ่มอยู่ผู้เดียว ครั้งหนึ่งในชีวิต
บ่ทันมีประสบการณ์ บ่แล้วกูมี 6 มี 7 มี 8 คือเป็นการชิวๆขนาดเลยนะ <laughs> บ่รู้ เฉยๆนะมึง
เขาบ่ชิวหรอกเขา เขาก็เจ็บมันเทื่อละ
เจ็บอยู่เทื่ออยู่ แต่ว่าเขาเจ้ามีประสบการณ์ แล้วมันก็บ่ได้คิดหยังมากมาย คือฮอดเจ็บท้อง เขาเจ้าก็ฮู้ ถ้าว่าเจ็บท้องมันคือเจ็บท้องสิไปคลอดแล้ว
เนี่ย
มันจะเจ็บยังไง เดี๋ยวสิคลอดอย่างเดียว
เอายังคือแล้วมันปัด เอายังหัวเว้นก็ยังบ่ค่อยนอนใช่ไหม ค่อยนอนท้องแข็ง ท้องปัด
กลางคืนเผลอๆมานอนง่ายอีกแล้ว
โอ้ย มื้อนี้บ่อยากนอนง่ายปานใดล่ะ งานมันถึง บ่ บางเทื่อเฮาบ่ฮู้เมื่อนะพี่น้อง คันแม่นเฮาฮู้เมื่อเฮาก็นั่นดอก
ตายนอนแบบครึ่งหนึ่งหงาย ครึ่งหนึ่งตะแคง <laughs> กระเทินกระเทินนะ สิไปขายได้กับบ่ไปเอาแล้ว
อีเหี้ย ได้ลุกมาเบิ่งอยู่จ้ะ
มาเบิ่งเอาอีกแหละ อีหยังมันคือนอนกระเทินกระเทินนั่นนี่
บ่ ใครเขานอนกระเทินกระเทินน่ะ เขาว่าสิไปแหละ เขาสิไปอัน ไปขายเบา แซ่บ พอแล้วพี่น้อง บ่กินหลวงกินหลายกินอิ่มก็พอ
แข็งเลยไข่เหลืองนะ เรื่องที่เป็นตัวเลย
ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ
บายดีพี่น้อง
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย